อีกหนึ่งเรื่องเล่าลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิงที่ยังไม่เคยมีการเปิดเผยที่ไหนมาก่อนทางเราได้นำมาเรียบเรียงใหม่และเล่าสู่กันฟังที่ป่าลอยต่อภาคอีสานและภาคเหนือในสมัยก่อนเป็นเส้นทางที่คนทั่วไปไม่แม้แต่จะย่างกายเข้าไปใกล้เพราะต่างเคารู้กันดีถึงกิจศัพท์ความดุร้ายของเสือในแถบนั้นเป็นอย่างดีตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายมาแล้ว แต่สำหรับภิกษุน่มที่ประวารณนาตัวถวายแด่พระพุทธศาสนาแล้วไม่หวั่นกลัวต่อภัยอันตรายใดๆจากเสือหากว่าต้องสละคายสังขารก็คงจะเป็นจากกรรมเวรที่กระทำกันมาถือสว่าชดใช้หนี้กรรมกันไปจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นไม่มีติดค้างกันอีกในชาติต่อไป แต่หากว่ามีบุญวาสนาก็จะช่วยดำรงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่และช่วยเผยแผ่ไปได้กว้างไกลไพศาลยิ่งขึ้นเกิดจะแคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายใดๆไ,ไ,ไม่สามารถมาแผ่วพานได้เลยสามารถผ่านไปมาในป่าแห่งนี้เหมือนกับครูบาอาจารหลายท่านที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาในอดีต แต่สำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่สละล่างคายสังขารบางท่านก็ยังไม่พ้นบ่วงกรรมเลยเสียทีเดียวรูปกายก็ยังถูกเสือร้ายที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเข้าขย่ำตายนำมาแฝงเป็นเครื่องมือต่ออีกในการหลอกล่อเหยื่อให้มาหลงกลและจับกินได้ง่ายๆโดยไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายที่สำคัญ เหยื่อก็เป็นพริกษุพระธุดงอีกหลายลายที่ถึงคราวต้องมาละสังขารทิ้งชีวิตไว้เสียทีนี้จนต่อมามีพระธุดงหนุ่มโลบหนึ่งได้ทุดงมาทางอีสานตอนกลางพ่านเข้าไปป่าแห่งนี้เพื่อจะขึ้นเหนือและต่อไปยังพมา่าต้องมาหยุดปรากฏอยู่ชายป่าคืนหนึ่ง หลังจากที่ออกมารับบินธบาตจากชาวไร่ชาวนาแถวนั้นที่มีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือนและฉันเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกทุดงเข้าป่าไปเหมือนกับพระภิกษุรูปอื่นๆก่อนหน้านั้นที่เคยบอกไว้กับชาวบ้านที่ใส่บาตรว่าเมื่อจาริกบุญไปตามที่หมายดังใจไว้แล้วก็จะทุดงกลับมาทางป่าแห่งนี้เช่นเดิม แต่ก็มีเพียงไม่กี่รูปที่กลับมาได้นอกนั้นก็หายลับไปเข้าใจว่าคงถูกเสือในป่าแห่งนี้ทำร้ายจนมรณภาพทั้งหมดเพราะเคยได้ยินมาจากพระธุดงที่กลับมาได้เทศนาเป็นนิทานทําให้ฟังหลายรูปโดยไม่บอกตรงๆว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะกรรมใครก็กรรมมันไม่มีใครจะหลอดพ้นบ่วงกรรมของตนเองไปได้พระภิกษุนม กิริยาสำรวมหน้าเลื่อมใสบทเรียนมาตั้งแต่ยังเล็กกับพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในอีสานฝึกกายฝึกจิตมาเป็นอย่างดีไม่หวั่นไหวใดๆกับเสียงเหล่าหลือของป่าแห่งนี้ทั้งที่เคยได้สดับรับฟังมาจากพระอาจารย์บางแล้วรวมกระทั่งชาวบ้านที่ใส่บาตน,นอกชายป่าเพราะเห็นว่ายังเป็นพริกส่วนมน้อยอาจจะด้ประสบการณ์ จนพลาดพลั้งอาจจะพาตัวเองมาสิ้นชีพเสียในป่าแห่งนี้เปล่าๆแต่อาจไม่มีใครรู้ว่าพระภิกษุนมรูปนี้หาใช่ธรรมดาไม่เพราะเป็นศิษย์เอกของพระอาจารย์ที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองมีวิชาอาคมและยานขั้นสูงพอสมควรที่เรียนรู้สั่งสมมาตั้งแต่ยังเป็นสามเณรป่าแห่งนี้มีความวิเวก เป็นที่ถูกใจของพระธุดงทั่วไปที่สแสวงหาความสงบเป็นที่สุดแต่กลับแฝงไปด้วยความลึกลับและน่ากลัวของสัตว์ร้ายโดยเฉพาะเจ้าทินนย่างเสือที่ไม่ธรรมดาอย่างเสือทั่วไปตามป่าหากแต่ว่าเป็นเสือสมิงแถมเป็นเสือสมิงที่ไม่ธรรมดากว่าทุกๆท,กที่เพราะเหยื่อทุกลายนั้นเป็นพระภิกษุผู้ทรงสมาธิฝึกจิตฝึกตนมาพอสมควรทุกลุบ เสือสมิงพวกนี้จึงมีฤทธิ์กว่าเสือสมิงทั่วไปมากหลังจากพลิกสูนมมาหยุดอยู่กลางป่ามองหาที่เหมาะสำหรับปักกดก็กำหนดจิตลงนาทีแห่งนั้นทันทีด้วยการบริกรรมลงอาคมป่องกันสิ่งชั่วร้ายไว้รอบๆตลอดเส้นทางที่ท่านธุดงย่ำเท้าเข้ามาก็รู้สึกได้ถึงสิ่งที่เฝ้ามองอยู่จิตและจิตคงจะสัมผัสกันได้มากกว่าตาเนื้อ ว่าภิกษุนมรูปนี้คงจะไม่เหมือนกับพระธุดงหลายรูปที่ตกเป็นเยือจึงได้แต่เฝ้ามองอยู่ห่างๆไม่กล้าที่จะโพออกมาซึ่งๆหน้าเสียงร้องของสัตว์ที่เ,เจือแจ้วมาตลอดทางก็เริ่มงเงียบหายไปในช่วงเย็นๆขณะที่พระภิกษุนมปรากฏอยู่กลางป่าแห่งนั้นเสร็จกิจธุระกันหนั่งลงปฏิบัติจเจริญสมาธิทันที จนช่วงเวลาโรพระเพกก็ได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาใกล้เข้ามาล่างที่เดินโผลแมกไม้มาพร้อมกับย่ำและผ้าเก่าๆที่คุ้มล่างอยู่เป็นพระภิกษุชลาที่ดูจะพร้อมเกง่งจนแทบจะเดินไม่ไหวมาหยุดยืนอยู่ห่างจากพระนมเกือบสิบว่าไม่ยอมเข้ามาใกล้และร้องถามพระนมว่าท่านเข้าป่าแห่งนี้มาลูบเดียวหรือ ไม่รู้หรือไงว่าป่าแห่งนี้เจ้าที่เขาดูร้ายพระนมก็ตอบไปว่าที่ดูร้ายนั่นคือเสือชัยหรือไม่พระชลาผูมาเยือนทำท่าสะดุ้งเล็กน้อยเหมือนจะออกอาการกลัวที่พระนมรู้ทันและถอยห่างออกไปโดยไม่พูดไม่จาอะไรอีกพระนมก็ไม่ได้สนใจอะไรหลับตาเจริญสมาธิต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนช่วงเวลาสามทุ่มกว่า คงจะเฝ้ามองอยู่อย่างลังเลอยู่นานจึงได้ตัดสินใจโผล่ออกมาอีกครั้งตรงจุดเดิมที่ออกมาครั้งแรกและร้องเรียกภิกษุน่มให้ออกมาจากกรดเพื่อสนทนาธรรมร่วมกันแต่ไม่เข้ามาในเขตที่พระภิกษุนหุ่มกำหนดจิตไว้เช่นเดิมหลวงพี่ก็รับรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าพระชลาลูปนี้นั้นเป็นเสือสมิงที่แฝงเข้ามาดูเชิงก่อน แต่ครั้งนี้กะจะหลอกล่อให้ออกไปเป็นเหยือ่อท่านก็พร้อมที่จะออกไปประเชิญหน้าเช่นกันว่าเสือสมิงตนนี้นั้นมีฤทธิ์มากน้อยเพียงใดจึงลุกออกจากกรดเดินตรงเข้าไปหาพระชรลาลูปนั้นที่จ้องมองอยู่อย่างใจจดใจจ่อให้เหยื่อหลงกลและออกมาจนพ้นเขตอาคมฉับพลันหลางพระชรลาลูปนั้นก็กระโจนเข้าหาภิกษุนุมทันที แต่ล่างที่กระโจนเข้ามาตะครุบเหยื่อนั้นได้กลายเป็นเสือโครงลายผาดก่อนไปแล้วสภาพคงจะอดอยากมานานพอสมควรผอมโซมเหมือนกับหนังหุ่มกระดูกไม่ต่างจากพระชลาที่เห็นตอนแรกแต่ล่างพระนมที่พุ่งเข้าขยำนั้นเป็นเพียงรูปกายโปร่งใสที่ไม่สามารถจับต้องได้เพราะเป็นเพียงแค่กายทิพย์เท่านั้น ขณะที่กายยาบของท่านยังนั่งอยู่ในกรดเช่นเดิมสร้างความโกรธแค้นในกับเสือสมิงตัวนี้เป็นอย่างมากที่ทุ่มแรงกายไปจนหมดกับลลางเหยื่อที่ถูกจับต้องไม่ได้ยืนหอบแทบหมดแรงในฝุ่นคลุงที่เกิดขึ้นจากการกระทําของตนเองมองพระนมที่เดินกลับเข่ากายเดิมด้วยความโกรธแค้นร้องคำรามเสียงลั่นป่า แต่ไล่ซึ่งพลังอำนาจใดๆที่หลงเหลืออยู่เลี่ยวแรงเหือกสุดท้ายที่หวังจะได้เยื่อกับต้องมาเสียเปล่าเพราะภิกษุนมที่คิดว่าคงจะได้จับกินไม่ยากนักแถมต้องมาตกเป็นเยื่อของควายทนนต,ตัวใหญ่บึกที่พุ่งออกมาจากกรดยืนจังก้าอยู่ตรงหน้าขณะน,นี้ที่ตะกุยขาหลังเตรียมพุ่งตักทีเดียวหวังเอาตายหันหลังได้ก็จะหนี แต่กระช้ากว่าเขาที่แหลมคมเข้าประทะเข่าเต็มฝีข่างกระเด็นออกไปไกลร้ลองรั่นโดยความเจ็บปวดลุกพลวดพลาดได้ก็กระโจนหนีสุดชีวิตด้วยเรลวแรงเหือกสุดท้ายของชีวิตโดยมีควายธนูตัวดำมะเมื่มยืนมองทําจมูกฟึดฟัดจนควันออกยืนเนิ่งๆไม่ตามไปแท่อย่างใดและสลายเป็นควันขาว,ขาว ร้อยวูบกลับเข้าไปในกฎของพระนุมอย่างรวดเร็วเสียงร้องคำรามที่มีทั้งเจ็บปวดและโกรธแค้นดังลั่นไปทั่วทั้งป่าอยู่ไม่นานนักทุกอย่างก็กลับคืนสู่ความวิเวกตามปรกรติของป่าในยามค่ำคืนลุงเช้าพลิกสูนมกระลีบเดินทุดงออกจากป่าไปเบื้องหน้าไม่ทราบว่าติดค้างอยู่ในป่ากี่คืนถึงจะทะลุไปได้แต่ที่เบื้องหลัง ทิ้งล่างเสือที่ไหลลมหายใจไว้กลางป่าเหี่ยวแห้งผุพังไปตามธรรมชาติจนเหลือแต่โครงกระดูกที่ตรงสี่โค้งนั้นแตกหักยุบเข้าไปทั้งแถบเป็นที่แปลกใจของพระธุดงค์หลายรูปในครั้งต่อๆมาผ่านไปสามพรรษาชาวไร่ชาวนาที่เคยใส่บาทกับพระนม ลืมเลือนกันไปหมดแล้วเพราะคิดว่าคงจะหายสาบสูญเหมือนกับพระหลายๆรูปที่ผ่านมาต่างก็พากันแปลกใจที่เห็นพระภิกษุนมรูปเดิมสภายอัฏะบริขารออกมารับบิณฑบาตในเช้าวันหนึ่งด้วยใบหน้าที่อิ่มเอิบผ่องไสกว่าคราวก่อนหลังให้สินให้พรเสร็จก็เดินทูดงต่อไปโดยไม่มีชาวบ้านคนใดปลีบปากถามแม้แต่คนเดียว แค่เห็นการับรู้ได้ถึงบุญบารมีของท่านแล้ว